สวัสดีค่ะ โดยปกติแล้วช่วงเดือนพฤษภาคมจะเป็นวันเปิดเทอม แต่สำหรับปีนี้คงต้องล่าช้าอีก สำนักข่าวแพรว ดอทคอม จึงได้นำเสนอข่าว ย้อนดูโมเมนต์ความน่ารัก การไปเรียนวันแรกของสมาชิกราชวงศ์อังกฤษ เริ่มจากเจ้าชายวิลเลียม วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เจ้าชายวิลเลียม วัยสามชันษา เสด็จโรงเรียนวันแรกที่ Missus Miners Nursery School ในกรุงลอนดอน โดยมีพระบิดา เจ้าฟ้าชายชาลส์ และพระมารดา เจ้าหญิงไดอาน่า เจ้าหญิงแห่งเวลส์ เสด็จไปส่งและไปรับ ต่อมาคือเจ้าชายแฮร์รี่ วันที่ สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ เจ้าชายแฮร์รี่ เสด็จเข้าเรียนในโรงเรียนเตรียมอนุบาล Missus Miners Nursery School เช่นเดียวกับพระเชษฐา โดยมีพระบิดา พระมารดา เสด็จไปส่งให้กำลังใจ และสองเจ้าชาย เจ้าชายวิลเลียม และเจ้าชายแฮร์รี่ เสด็จไปเรียนพร้อมกันเป็นวันแรกที่ Wetherby School กรุงลอนดอน ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ต่อมาเป็นเจ้าหญิงเบียทริส วันที่ สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เจ้าหญิงเบียทริส วัยสี่ชันษา เสด็จโรงเรียนวันแรกที่ Upton House School พร้อมกับพระมารดา ดัชเชสแห่งยอร์ก ต่อมาเป็นเจ้าหญิงยูจีนี วันที่ เจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เจ้าหญิงยูจีนี ได้เริ่มต้นการศึกษาที่ Upton House School ซึ่งเป็นโรงเรียนเดียวกับพระเชษฐภคินี เจ้าหญิงเบียทริส ทรงศึกษา ต่อมาคือเจ้าชายจอร์จ ในวันที่ หก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เจ้าชายจอร์จ พระโอรสในเจ้าชายวิลเลียม และดัชเชสเคท ดยุคและดัชเชสแห่งเคมบริดจ์ ส่งเข้าเรียนที่โรงเรียนเตรียมอนุบาล Westate Montessori School ทางตะวันออกของประเทศอังกฤษ ต่อมาคือเจ้าหญิงชาร์ลอต ในวันที่ เก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เจ้าหญิงชาร์ลอต พระธิดาในเจ้าชายวิลเลียม ได้เริ่มเสด็จไปโรงเรียน Wilcox Nursery School เป็นวันแรก และในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจ้าชายลุยส์ พระโอรสองค์เล็กในเจ้าชายวิลเลียม ได้เริ่มต้นศึกษาที่ Wilcox Nursery School ซึ่งเป็นโรงเรียนเดียวกันกับที่พระเชษฐภคินี เจ้าหญิงชาร์ลอต ทรงเคยศึกษา